ก็เดินทางมาถึงอีกหนึ่งจัตุรัสที่สวยของกรุงโรมนะครับ ก็คือ Piazza Navona นะครับ หรือว่า จัตุรัสนาโวนานะครับ อันนี้ใช้กล้องเลนส์วายนะครับ 0.5 ถ่ายนะครับ ถึงจะเก็บหมด นี่คือ Piazza Navona หรือจัตุรัสนาโวนานะครับ เป็นอีกหนึ่งจัตุรัสนะครับที่ มีชื่อเสียงของกรุงโรมนะครับ นี่ถ่าย 360 องศา นี่ครับน้ำพุที่เห็นในทีวีนะครับ แล้วก็มีตรงนู้นอีกจุดหนึ่งนะครับไกลๆนู้นก็เป็นน้ำพุนะครับ เสาที่เห็นเด่นๆขึ้นมาสูงๆเรียกว่าเสาโอเบลิสมาจากประเทศอียิปต์